วันนี้จะมาลองชิมขนมอันนี้ค่ะ มันคือสตรอเบอรี่แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตนะ แต่ว่าไม่เคยกิน เป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้จะลองชิม นี่เขาเป็นซองๆแบบนี้ ซองนี้นะคะ ซื้อมา 69 บาท เดี๋ยวจะนับให้ว่ามีกี่เม็ด อุ้ยลูกเล็กมากเลย เห็นปะ 2 3 4 5 6 7 8 9 ลูก 9 ลูก 69 บาท แต่ว่าแต่ละที่อาจจะขายไม่เท่ากันนะ อันนี้เราซื้อที่แม่สลองนะ ชิมกันเลย คิดว่าจะลูกใหญ่กว่านี้ <laughs> เป็นเหมือนคล้ายๆแบบลูกอมช็อกโกแลตลูกบอลเนี้ย
กัดไหม
กัดเข้าแล้วเนี่ย
กัดเข้าไหม
คันหน้ากัดแน่เข้าแน่นอน เปรี้ยวอะข้างในเปรี้ยว ข้างในเปรี้ยว มันเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งอ่ะ มันก็เคลือบด้วยช็อกโกแลต ข้างนอกก็จะเป็นรสช็อกโกแลต แต่ไม่ได้ขมนะ พอเคี้ยวเข้ากันมันก็จะอร่อยแปลกๆไปอีกแบบนึง อร่อยดีแต่ว่าซื้อกินอีกไหม บ๊ายบาย